จังหวัดพังงาจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานเนื่องในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ประธานแม่บ้านมหาดไทยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงาจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานขึ้นที่เรือนจำจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีนางสุคนเจริญกุลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาเป็นประธานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกเหล่ากาชาดสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงาประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงาเข้าร่วมงานจัดเลี้ยงอาหารในครั้งนี้ด้วย นางจันยาตันสิริประธานชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงากล่าวว่าเนื่องด้วยสัปดาห์วันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กำหนดให้จัดเลี้ยงอาหารพระราชทานแก่ผู้ต้องขังหญิงในทัณฑสถานทั่วประเทศในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังพร้อมทั้งขอให้ทุกคนทำความดีหลังจากพ้นโทษแล้วขอให้กลับตัวเป็นคนดีของสังคมเพราะสังคมพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เสมอ สำหรับการจัดเลี้ยงอาหารพระราชทานในจังหวัดพังงานี้ได้มีการจัดเลี้ยงสองแห่งด้วยกันคือเรือนจำอำเภอตะกั่วป่ามีผู้ต้องขังหญิงจำนวน สี่สิบสาม คนและเรือนจำจังหวัดพังงามีผู้ต้องขังหญิง หกสิบสี่ คนนอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดและคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพังงายังได้มอบของใช้อุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ต้องขังหญิงอีกด้วย
สองสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เดือนสิงหาคม
แต่ก่อนนั้นยัง เป็นดังเมืองเป็นเมืองเก่า ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวราน ข้าศึกเผาผลาญและกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังฟังแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจและก็สามัคคี คงจะไม่แพ้ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต ยอมอุทิศเพื่อชาติอับปาง ที่ใช่ชาติ